ถ้าหากคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ คุณกำลังใช้ Facebook ในการโปรโมทสินค้า แล้วมันมีการแข่งขันที่สูงมากๆ ใช่ไหมครับ บางครั้งเนี่ย Facebook ก็มีการปิดกั้นทำให้คุณไม่สามารถที่จะนำสินค้าของคุณไปโปรโมทได้ ถ้าหากคุณกำลังมองหานะครับว่า TikTok จะใช่แพลตฟอร์มในการโปรโมทสินค้า และขายสินค้าของคุณได้หรือไม่นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบให้ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องออนไลน์กับคุณนะครับและในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ TikTok ครับในการโปรโมทสินค้าและขายสินค้าของคุณครับคุณอาจจะกำลังคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะคล้ายๆกับ Facebook ใช่ไหมครับผมบอกเลยว่า TikTok นะครับมีกฎของชุมชนที่มันมีความแตกต่างจาก Facebook อย่างสิ้นเชิงครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากคุณเข้ามาเป็นมือใหม่นะครับคุณจะต้องรู้ครับว่าคุณจะต้องทำยังไงถึงจะเริ่มขายใน TikTok ได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันทีละสเต็ปเลยครับแรกเลยนะครับคุณจะต้องรู้ว่าก่อนที่คุณจะสามารถไลฟ์ได้เนี่ยนะครับคุณจะต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากใครเข้ามาใน TikTok แล้วเป็นมือใหม่นะครับคุณจะไม่มีปุ่มไลฟ์ครับคุณจะต้องหาเพื่อนให้ได้ครบ 1,000 คนก่อนนะครับซึ่งมี 2 วิธีครับวิธีแรกนะครับคือคุณจะต้องสร้างคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ครับให้คนเห็นตัวคุณและเห็นคอนเทนต์ของคุณครับเดี๋ยวคนจะมาติดตามเองซึ่งขั้นตอนนี้นะครับมันจะใช้ระยะเวลาที่มากกว่าปกติครับหรือวิธีที่2นะครับซึ่งเป็นวิธีทางลัดนะครับผมไม่ค่อยจะแนะนำครับคือการไปกดติดตามเพื่อนครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะมากดติดตามกลับเองครับวิธีทางลัดแบบนี้มันจะไม่ค่อย work นะครับถ้าหากคุณมองในระยะยาวเพราะว่าถ้าหากคุณเนี่ยไปกดติดตามมาติดตามกลับนะครับคุณจะได้กลุ่มเพื่อนที่ไม่ได้สนใจในคอนเทนต์ของคุณหรือว่าในเนื้อหาหรือว่าสินค้าของคุณนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยการกดติดตามมาติดตามกลับนะครับมันอาจจะไม่ได้ช่วยส่งผลให้คุณนะครับในระยะยาวครับดังนั้นคุณควรจะโฟกัสที่ข้อ1คือการทำคอนเทนต์ทำยังไงให้คนเห็นคุณแบบเตะตาและโดนใจครับ และเมื่อคุณนะครับผ่านกฎเกณฑ์ตรงนี้นะครับมีผู้ติดตามครบ 1,000 แล้วนะครับแล้วคุณจะมีปุ่มฟีเจอร์นะครับที่เป็นปุ่มไลฟ์ครับให้คุณสามารถไลฟ์ได้เลยไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกกฎเกณฑ์ตอนหลังนะครับแต่ผมจะบอกแบบนี้ว่าถ้าหากใครนะครับมีปัญหาในเรื่องของการไลฟ์คุณผ่านกฎ 1,000 คนแล้วและคุณมีอายุมากกว่า 18 นะครับคุณสามารถไปที่ Facebook นะครับ TikTok Live Thailand นะครับไปกดนะครับแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับพูดคุยกับทางแอดมินบอกกับเขาว่าคุณเนี่ยผ่านกฎเกณฑ์ตรงนี้แล้วนะครับและต้องการได้ปุ่มฟีเจอร์ไลฟ์แล้วก็อย่าลืมนะครับส่ง username TikTok ของคุณไปให้เขาด้วยครับเขาจะได้ตรวจสอบและมีการเปิดฟีเจอร์ไลฟ์ให้กับคุณได้ครับซึ่งเมื่อคุณไลฟ์ได้แล้วนะครับคุณจะต้องออกมาไลฟ์ครับเพราะไลฟ์นี่แหละเป็นฟีเจอร์เป็นช่องทางในการขายสินค้าของคุณให้คนเข้ามาเห็นคุณนั่นเองแต่ผมต้องบอกคุณก่อนอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากคุณขายตรงๆเหมือนกับใน Facebook เอาสินค้าออกมาขายพูดราคาต่างๆเหล่านี้นะครับคุณจะขายไม่ได้ครับคุณจะต้องขายยังไงคุณจะต้องรู้กฎของชุมชนเพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้จักกฎของชุมชนใน TikTok ก่อนครับใน TikTok นะครับเขาไม่อยากให้คุณพูดคำว่า ราคา โปรโมชั่น พ่อค้า แม่ค้า ลูกค้า และที่สำคัญที่สุดห้ามใส่ช่องทางติดต่อใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line เบอร์โทรศัพท์นะครับ Line แอดนะครับ หรือว่าบัญชีธนาคารเองก็ตาม ห้ามเอามาโชว์นะครับ บนไลฟ์สดของคุณเด็ดขาด เขายังมีสิ่งที่เรียกกันว่า NR ครับ หรือว่า not recommended ครับ หมายความว่าไลฟ์ของคุณนะครับ จะไม่ถูกนำส่งครับ ให้กับคนจำนวนมากครับ คุณก็จะสังเกตได้เลยว่ามีคนเข้ามาดูคุณนะครับ เพียงแค่10หรือน้อยกว่านั้นนะครับ และเมื่อคุณถูก NR นะครับ ยอดวิวของคุณก็จะลดลงครับ ทำให้โอกาสในการขายเนี่ยมันก็น้อยลงด้วย ดังนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำในขั้นตอนต่อไปว่าคุณจะต้องไลฟ์ยังไงครับ ขั้นตอนในการเตรียมไลฟ์นะครับที่เหมาะสมนั่นก็คือคุณควรที่จะนำเสนอสินค้าของคุณให้เห็นได้ชัดเจนที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำสินค้าของคุณนะครับมาวางเรียงข้างหน้านะครับ หรือว่า background เป็นรูปสินค้าที่ดูสวยงามนะครับและดึงดูดใจครับ ที่สำคัญเลยครับ คนที่ออกมาไลฟ์นะครับจะต้องดึงดูดคนครับ คุณอย่านำเอาความเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับบนโลก Facebook มาใช้บน TikTok ครับ เพราะ TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่คุณจะได้ปฏิสัมพันธ์ครับ ไม่เหมือนกับใน Facebook นะครับ ใน Facebook เนี่ยคุณจะมาขายป้าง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  คุณไม่จำเป็นต้องรู้จักกับคนที่เข้ามาดูไลฟ์ของคุณก็ได้ครับ แต่คนใน TikTok นะครับเขาอยากรู้จักกับพ่อค้าแม่ค้าครับ เขาอยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไง ดังนั้นคุณจะต้องสร้างการปฏิสัมพันธ์พูดจากับเขาครับ เล่าเรื่องแนะนำตัวเองทักทายอ่านคอมเมนต์ต่างๆ พวกนี้ครับ จะสร้างความปฏิสัมพันธ์ สร้างความไว้วางใจครับ และเมื่อเขาไว้วางใจคุณแล้วนะครับ โอกาสที่เขาจะนั่งฟังคุณเมาส์มอยต่างๆนะครับ มันจะมีสูงขึ้น และสุดท้ายแล้วคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องของการปิดการขายครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณกาดอกจันตัวโตๆเลยนะครับในระหว่างการไลฟ์นั่นก็คือคอนเทนต์นะครับสำคัญมากๆนะครับคุณสามารถที่จะพูดถึงสินค้าของคุณอย่างไรก็ได้ครับ แต่อย่าลืมกฎชุมชนที่ผมบอกไปตอนแรกนะ เรื่องของคำพูดว่าราคาโปรโมชั่นนะครับ รวมถึงพ่อค้าแม่ค้านะครับ ลูกค้าและการใส่ช่องทางการติดต่อต่างๆเนี่ยห้ามโดยเด็ดขาด ดังนั้นนะครับ สิ่งที่คุณควรทำคือการพูดถึงสรรพคุณของสินค้าครับ มันให้ผลลัพธ์กับคุณอย่างไร และถ้าหากคุณมี testimonial นะครับ มีลูกค้าเนี่ยที่เขาเนี่ย ใช้แล้วได้ผลลัพธ์เป็นอย่างดี เอาเขาขึ้นมาเลยครับในกล่องเล็กครับ ให้เขาขึ้นมาพูดแนะนำสินค้านะครับ ตรงนี้แหละครับ มันจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับไลฟ์ของคุณได้ด้วย ลองใช้ฟีเจอร์นี้กันดูนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ใน TikTok นะครับ วิธีการเหล่านี้แหละครับคือวิธีการที่จะทำให้คุณขายได้ครับ ขายได้ผ่านทางการไลฟ์ดังนั้นนะครับน่าจะตอบโจทย์แล้วนะครับว่าคุณจะใช้ TikTok ในการขายได้อย่างไร ลองเอาเทคนิคเหล่านี้นะครับไปใช้ดูครับ แล้วมาบอกใต้คอมเมนต์ด้วยว่า work หรือไม่ work นะครับและถ้าหากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะผมจะนำคอนเทนต์ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะครับมานำเสนอให้กับคุณทุกอาทิตย์เลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ